สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ ช็อกอาเซียนพิธีมอบเหรียญซีเกม 2025 โดนตำนานไทยจวกยับ ยืนเคารพกำแพงหรอ โอ้โห เดือดลั่นโซเชียลเลยครับ ราชายิมอาเซียนของไทยออกมาติเพื่อก่อแบบตรงๆ ไม่มียั้ง หลังพิธีมอบเหรียญซีเกม 2025 นะครับ ถูกจัดแบบ ให้นักกีฬานะครับ ยืนร้องเพลงชาติใส่กำแพง LED แทนเสาธงจริง แฟนกีฬาเห็นแล้วถึงกับถาม นี่มันงานระดับอาเซียน หรือว่าเวทีซ้อมหน้าโรงยิมกันแน่ครับ เมื่อวานนี้ครับ วันที่ 11 ธันวาคม ผ่านมา 3 วันการแข่งขันซีเกม ทั้งกรุงเทพและชลบุรี เสียงบ่นยังไม่หยุดนะครับ ตั้งแต่ธงชาติขึ้นผิด อาหารไม่พอ ขนส่งล่าช้า ที่พักสับสน เหมือนยังตั้งหลักกันไม่เจอครับ ล่าสุดนะครับ X ธีรัตน์โพพานิชตำนานยิมไทยนะครับ เจ้าของ 22 เหรียญทองซีเกม ปัจจุบันนะครับเป็นนักข่าวกีฬาออกมาพูดแรงแบบตรงใจคนดูเลยครับว่า ขอติเพื่อก่อสักนิด พิธีรับเหรียญควรชักธงจริงขึ้นยอดเสา มันจะได้มีความขลังแบบนี้เหมือนยืนเคารพกำแพงอะครับ แค่รู้สึกแปลกๆ โอ้โห คำว่าเคารพกำแพงนี่แทงเข้าเป้าหนักมากครับ ยังไม่พอครับ อดิศรพึ่งยา นักข่าวกีฬาชื่อดังนะครับ ซัดอีกดอกแบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ อนาถาจริงๆ ผู้จัดซีเกมให้รับเหรียญ ฟังเพลงชาติกับธงชาติบนจอ LED บ้าไปแล้ว กิมมิคของมันคือ การเชิญธงสู่ยอดเสา เพราะคุณคือที่หนึ่งชนะเลิศ คือจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ ความหมายของพิธีการมันหายไปเลย ประเด็นนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องจะใช้จอได้ไหมนะครับ แต่มันคือความรู้สึกของนักกีฬาและคนไทยทั้งประเทศ ช่วงร้องเพลงชาตินะครับ มันคือวินาทีที่ภูมิใจที่สุด วินาทีที่น้ำตาไหลโดยไม่ต้องฝืนใจ แต่ทุกอย่างนะครับถูกลดทอนเหลือแค่ภาพบนจอ มันก็เหมือนให้เรายืนดูคลิป YouTube และร้องเพลงชาติเอาเฉยๆนะครับ ถามจริงนะครับ งานระดับอาเซียน งบประมาณ ระดับชาติ มันควรจบลงด้วยการตั้งจอ LED แล้วให้เขาจ้องกำแพงหรอครับ เอาตรงๆนะครับ คนทำงานกีฬายังเดือด และแฟนบอลกีฬาไม่ต้องพูดถึงเลยครับ โซเชียลนี่นะครับแทบลุกเป็นไฟ ถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกแก้ไขด่วนนะครับ อาจจะกลายเป็นภาพจำของซีเกม 2025 แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ และจะโดนยกเป็นหนึ่งในพิธีมอบเหรียญที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกมแน่นอนครับ แต่ถ้าผู้จัดรีบขยับเปลี่ยนกลับมาใช้เสาธงจริง ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีการคืนมาได้ทันทีครับ เพราะแฟนกีฬาไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย ขอแค่ความรู้สึกที่คู่ควรกับเหรียญทองของนักกีฬาไทยครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดว่าพิธีมอบเหรียญทองแบบยืนร้องเพลงชาติกับจอ LED มันรับได้ไหม หรือผู้จัดการควรแก้ด่วน เอาเสาธงจริงกลับมาเหมือนเดิม คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ อัปเดตล่าสุดไทยพุ่งนำโด่งซีเกม 2025 แซงไม่เห็นฝุ่น 41 เหรียญทอง โหโหซีเกมเมื่อวานนี้เดือดจริงจังเลยครับ ทีมชาติไทยฟอร์มแบบเจ้าภาพของจริงนำโด่ง 41 เหรียญทองครับ ทิ้งเวียดนามแบบหายวับ แถมไฮไลท์ใหญ่สุดก็คือบิว เทพบิวของเราครับภูริพลบุญสอน กดไป 9.94 วินาทีต่ำกว่า 10 วิครั้งแรกในชีวิตครับอันดับเหรียญซีเกมนะครับ อัปเดตในวันที่ 11 ธันวาคม ไทยยังยืนหนึ่งสวยๆเลยครับ อันดับ 1 ไทย 41 เหรียญทอง 24 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง รวม 79 เหรียญ อันดับ 2 เวียดนามครับ 14 ทอง 8 เงิน 27 ทองแดง รวม 49 เหรียญ อันดับ 3 อินโดนีเซีย 13 เหรียญทอง 20 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดง รวม 46 เหรียญ สิงคโปร์ครับ รวม 32 ฟิลิปปินส์รวม 33 มาเลเซีย รวม 36 ส่งท้ายตารางนะครับบรูไน ติมอร์เลสเต ยังเก็บเหรียญทองไม่ได้เลยครับ และไฮไลท์ใหญ่ของวัน กรีฑาไทย โกยเพิ่มอีก 7 เหรียญ 4 ทอง 2 เงิน และ 1 ทองแดง โดยเหรียญทองที่ทำสนามแตกก็คือบิวภูริพลบุญสอนนะครับ วิ่ง100 เมตรชาย คว้าเหรียญทองบวกกับทำเวลา 9.94 วินาทีในรอบแรก เป็นครั้งแรกที่เขาวิ่งต่ำกว่า 10 วิในชีวิตสำหรับเมื่อวันนี้ครับ ต้องชมไทยทั้งทีม ไทยไม่ได้แค่นำแต่นี้แบบไม่ไล่ให้ทันจริงๆครับ 41 เหรียญทองในวันที่ 3 คือภาพของเจ้าภาพที่มีระบบพร้อมและกำลังมั่นใจสุดขีดครับ ส่วนผลงานของบิวนะครับ บอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่เหรียญทอง แต่เป็นคำประกาศศักดาว่าไทยมีลมกรดระดับเอเชียอย่างแท้จริง 9.94 วิ นี่คือความเร็วระดับลุ้นเข้าชิงในเอเชียนเกมเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเจ้าตัวยังอายุไม่มากพัฒนาต่อไปได้อีกเยอะมากเลยครับ อีกด้านนะครับเวียดนามเมื่อวานนี้เหมือนเครื่องยังไม่ติดอินโดก็เกาะไม่อยู่ ช่องว่างกำลังถูกไทยดึงยาวขึ้นทุกชั่วโมงครับ ถ้าไทยนะครับยังรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ท้ายๆมีลุ้น100 เหรียญทองแน่นอนครับ พวกกีฬาเชิงความเร็วและความแม่นยำอย่างกรีฑายิงปืนยังเหลืออีกรอบเพียบเลยครับ ส่วนเวียดนามนะครับถ้าไม่เร่งเครื่องตอนนี้ อันดับ 2 อาจจะโดนอินโดแซงได้เหมือนกันครับ เพราะฟอร์มอินโดเริ่มนิ่งกว่าแล้วครับ และอย่าลืมนะครับว่านักกีฬาหลายประเภทของไทยยังไม่ได้ลงครบ วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้คะแนนอาจจะทิ้งห่างทะลุหลัก 50 เหรียญทองได้เลยนะครับ โค้ชวังพอใจทีมชาติไทยถล่มสิงคโปร์ลิ้วรอบรองฟุตบอลชายซีเกม 2025 ในเกมดังกล่าวนะครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้3-0 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวดนะครับมี 6 คะแนนเต็มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม A ครับถือว่าตามเป้าที่วางเอาไว้คือ 3 แต้มวันนี้เราจะได้ใช้ rotation ค่อนข้างจะเยอะจาก 11 ตัวแรกในเกมที่แล้วเกมนี้เราเปลี่ยน 6 คนความสัมพันธ์ในครึ่งแรกไม่สามารถต่อบอลเราพยายามสร้างเกมจากแดนหลังไปถึงแดนบนได้น้อยทำให้เราขาดในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกในพื้นที่สุดท้ายถือว่าน้อยไปโค้ชวางกล่าวจริงๆแล้วเราต้องชื่นชมสิงคโปร์ครึ่งแรกพวกเขาเล่นบอลจังหวะเดียวได้ดีและการเล่นร่วมแต่ว่าเราต้องพยายามให้โอกาสน้องๆหลายคนที่ลงไปครึ่งหลังเราปรับเปลี่ยนด้านหลังเพราะเราสร้างเกมไปด้านบนไม่ได้ความกระหายเราได้เห็นชัดว่าครึ่งหลังสิงคโปร์มีความมุ่งมั่นแต่พอทุกคนลงไปก็อยากได้ชัยชนะทำให้เกมเราไหลลื่นมากขึ้นพักนานกว่าปกติก็มีผลจริงๆเราในเรื่องของเกมเราแข่งวันที่ 3 ธันวาคมและพักไปนานหลายคนก็เป็นตัวหลักกลับไปรับใช้สโมสรมีความสัมพันธ์ขาดขาดเกินเกินในช่วงการออกสตาร์ททั้ง2เกมคิดว่ารอบรองชนะเลิศเราจะทำได้ดีกว่าทั้ง2เกมการพูดคุยกับสโมสรในวันที่ 14 ธันวาคมนักเตะก็ต้องไปรับใช้สโมสรแต่ในรายของเสกสรรราตรีทางระยองก็ได้ปล่อยน้องมารับใช้จนถึงรอบชิงชนะเลิศตามที่คุยกันรอบรองชนะเลิศมาครบแต่ต้องมาดูว่าที่ไปเล่นสโมสรน้องโหลดมากน้อยแค่ไหนอย่างคาคณะเป็นตัวหลักของเมืองทองอาจจะต้องเล่น 90 นาทีรวมถึงวริชชูทองตอนนี้ก็เป็นตัวหลักของบีจีก็ต้องรอดูว่าร่างกายของน้องแข็งแรงและสโมสรใช้มากน้อยแค่ไหนในช่วงพักครึ่งเราคุยกันว่าเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นสิ่งต่อมาก็คือการกระตุ้นว่าถ้าเราต้องการชนะต้องเล่นบอลให้สนุกมีความสุขไม่ใช่เล่นแค่บางคนแต่ต้องเล่นทั้ง 11 คนทั้งเกมรุกและเกมรับการกดดันทำให้น้องๆทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือการคว้า 3 แต้มให้ได้สำหรับคู่แข่งในรอบรองทุกทีมเราประมาทไม่ได้เลยคุยกับน้องๆไว้อย่างสิงคโปร์และติมอร์เราชนะก็จริงไม่สามารถจะเทียบบัญญัติไตรยางได้เราต้องไม่ประมาทและต้องดูตัวเราว่าพร้อมแค่ไหนผมวางแผนจะเปลี่ยนหลายคนลงไปและพยายาม save เรื่องอาการบาดเจ็บอาการล้าบางคนก็กลับไปรับใช้สโมสรด้วยก็เหลือที่จะใช้ก่อนเกมท่านนายกสมาคมนวลพันธ์ล่ำซำได้ให้โอวาทเด็กและเป็นกำลังใจและอัดฉีดอีก 300,000 บาทตอนนี้รวมเป็น 800,000 บาทแล้วก็ตอบแทนความทุ่มเทของน้องๆและทีมงานทุกคนอยากเชิญชวนแฟนๆถ้าเป็นไปได้ก็เข้ามาเชียร์อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆเต็มสนามเหมือนเอเชียนเกมที่เราเป็นเจ้าภาพและเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนรวมถึงสตาฟโค้ชในการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้โปรแกรมต่อไปนะครับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมจะทำการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 รอบรองชนะเลิศนะครับพบกับรองแชมป์กลุ่ม B หรือ C ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันที่ 15 ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ